วันหนึ่งเนี่ยเราอยู่ในที่ทำงาน 8-10 ชั่วโมง จริง ๆ มากกว่าบ้านนะคะ ในการที่เราจะคิด innovation ต่างๆ หรือความ creativity ต่างๆ จริงมันก็ต้องใช้บรรยากาศ ออฟฟิศที่เราทำใหม่ space ที่เป็น free space ห้องประชุมหรือ area ต่างๆ ตรงนี้มันก็ทำให้ทีมงานของเรามา brainstorm กันได้ มา bounce ไอเดียกันได้เยอะแยะมากมาย สามารถมา throw ไอเดียแล้วก็ create จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือทำให้มีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ของเรา
ส่วนหนึ่งนะคะเราเป็นบริษัทที่อยากจะให้มีไอเดีย มีคนรุ่นใหม่ หรือเป็นมีทีมสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้น เราก็อยากจะให้ออฟฟิศเราตอบโจทย์ในกลุ่มนี้ ก็คือในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานที่มันจะต้องตอบโจทย์ในแง่ธุรกิจของเราอะค่ะ ตอนนี้คน Gen Y ค่อนข้างจะเยอะ การทำงานที่มีคนกลุ่ม Gen Y เข้ามาอยู่ด้วย ก็ต้องตอบโจทย์ให้กับพนักงานทีมนี้ เราก็อยากจะสร้างบรรยากาศให้คนกลุ่มนี้รู้สึกอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเรามากขึ้นนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่าเป็น share area หรือเป็น common area พนักงานทุกคนหรือแขกของเราที่เข้ามาสามารถมานั่งรอตรงนี้ได้ ถ้าพนักงานเบื่อในการนั่งทำงานที่โต๊ะก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ ฝั่งด้านหน้าเราก็จะมีดีไซน์เพื่อใช้ในการสื่อสาร Product บางอย่างของเรา เราจะมีทำ phone booth ให้กับพนักงานเพื่อเวลาอยากจะคุยเรื่องที่เป็นส่วนตัว หรืออยากจะประชุมออนไลน์ แล้วไม่ต้องการรบกวนคนอื่น เราก็จะมี phone booth อยู่ area นี้อยู่รอบๆเลยนะคะ phone booth เราก็จะดีไซน์ให้มันมีสีสันที่ดูง่ายๆ ดูแบบสบายๆ ถัดจาก phone booth เสร็จปุ๊บ เราจะมีห้องประชุม ซึ่งดีไซน์ห้องประชุมของเราแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องประชุมของเราเราจะเน้นในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานเป็นหลัก ห้องนี้เราจะเลือกใช้วัสดุตั้งแต่ฝ้าผนังหรือพื้น สิ่งที่เป็นผ้าบุด้านข้าง พวกนี้เก็บเสียงได้หมดเลยนะคะ ส่วนโต๊ะหรือเก้าอี้ในแต่ละห้องก็จะดีไซน์ไม่เหมือนกัน จะให้ความรู้สึกเหมือนตื่นเต้นตลอดเวลา แต่ละห้องของเรามันจะดีคนละแบบนะคะ ในส่วนของที่นั่งของพนักงานเราจะแบ่งตามทีม ในแต่ละทีมก็จะมี area ที่เป็นถ้าเกิดเบื่อนะคะ ก็สามารถมานั่งประชุมกันด้านข้างได้ เพื่อให้ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อจนเกินไป ส่วนพวกที่เป็นสีสีที่มันดูเหมือนดีไซน์แต่จริงๆในแง่ของฟังก์ชันการทำงานมันคือเอาไว้ดูดซับเสียงสะท้อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนจะได้มีสมาธิในการทำงานนะคะ นอกจากจะมีล็อกเกอร์ที่ทุกคนจะได้ล็อกเกอร์ตรงนี้ส่วนตัวแล้ว ที่โต๊ะทำงานเราก็มี mobile pedestal สำหรับที่ใช้ในเก็บส่วนตัว หรือถ้าเพื่อนข้างๆจะมา นั่งประชุมก็ดึงออกมาใช้งานเพื่อนั่งในการทำงานได้เลย ห้องประชุมเราห้องนี้จะสามารถที่จะบรรจุคนได้ประมาณ100 คน เวลาที่เราต้องมีการแถลงข่าว เราก็ไม่ได้ไปใช้ที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ มาใช้ฟังก์ชันของตึกเราได้เลย นอกจากนั้นในแง่ของฟังก์ชันการทำงาน เวลาเราจะมีการถ่ายรูปผู้บริหารหรือที่จะต้องออนไลน์เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเรามีห้องสตูดิโอเป็นของเราเองนะคะ ในการถ่ายงานก็ไม่ต้องไปใช้ที่อื่นมาใช้ที่สตูดิโอของเราได้เลยอีกเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น co-working space พนักงานสามารถจับจองที่นั่งตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงาน หรือเบื่อที่นั่งโต๊ะประจำก็มานั่งตรงนี้ได้เลย โดยดีไซน์นี้มันจะเลียนแบบคล้ายๆเป็นใบไม้ ดูเหมือนใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ พนักงานเราชอบมาก มีไม่กี่ออฟฟิศที่ทำแบบนี้นะคะ ช่วงเช้าๆเนี่ยพนักงานจะมาใช้บริการค่อนข้างเยอะ นอกจากนั้นเรายังมีเครื่องชงกาแฟ สามารถที่จะทานกาแฟแล้วมานั่งเก๋ๆกันตรงนี้ คือไม่จำเป็นที่จะต้องมาเหมือนทำงานตลอดเวลานะคะ ในออฟฟิศใหม่ของเรา พนักงานที่เห็นออฟฟิศเรา พอเราปรับพื้นที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะอยากมาทำงานมาก การดีไซน์หลาย ๆ อย่างที่เราช่วยตอบโจทย์เขา คือเขาสามารถที่จะไม่ได้ติดกรอบเหมือนเดิม คือแค่ที่ทำงานแค่เป็นโต๊ะที่นั่ง แล้วห้องประชุมที่อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลย ถ้าเป็นออฟฟิศใหม่เราอ่ะเขาสามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศได้ในทุก ๆ ห้องทำให้พนักงานเรามีความสุขขึ้นมาก อันนี้สังเกตได้อย่างชัดเจนมาก
วันหนึ่งเนี่ยเราอยู่ในที่ทำงานเนี่ย8-10 ชั่วโมง จริง ๆ มากกว่าบ้านนะคะ ในการที่เราจะคิด innovation ต่างๆ หรือความ creativity ต่างๆ จริงๆมันก็ต้องใช้บรรยากาศที่สามารถที่จะ inspiration เราได้นะคะ create จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ หรือทำให้มีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ในส่วนของปีนี้นะคะ แน่นอนว่าแคมเปญต่างๆ ที่จะออกมา เรายังคง play ในเรื่องของธีมที่ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับสมาชิกอยู่ทำไงให้ลูกค้าเนี่ยเขาแบ่งเบาภาระได้ โดยเฉพาะในยามวิกฤตเศรษฐกิจที่โดนกระทบจากภาวะโรคระบาดโควิด ให้เขามีการใช้จ่ายกับเรานะคะ เมื่อมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ โดยที่เราก็พยายามที่จะสร้าง loyalty ให้กับฐานสมาชิกกลุ่มเหล่านี้ ผ่านโครงการที่เราเรียกว่าโครงการเคลียร์หนี้เกลี้ยงนะคะ ซึ่งเราจัดมาเป็นครั้งที่ 13 แล้วค่ะ